น้องโอปอทำได้สร้างประวัติศาสตร์คนไทยคนแรกที่คว้ามงกุฎการประกวดนางงามระดับโลกอย่างมิสเวิลด์ได้สำเร็จทั่วโลกแห่ยินดีในความสำเร็จครั้งนี้ของเธอกันทั่วหน้า หลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเธอคือความภูมิใจของคนไทย เรียกได้ว่าเมืองไทยของเราเนี่ยก็สามารถสร้างชื่อเสียงในระดับโลกได้อีกครั้งนะครับ โดยเมื่อสดๆร้อนๆนี้เอง น้องโอปอสุชาตาช่วงศรีสาวงามตัวแทนจากประเทศไทยที่เข้าร่วมการประกวดมิสเวิลด์ครั้งที่ 72 ที่กรุงไฮเดอราบัดประเทศอินเดีย ก็สามารถทำความฝันของคนไทยได้สำเร็จนะครับโดยเริ่มต้นการประกวดเนี่ยน้องโอปอก็สามารถทะลุเข้ารอบ 40 คนสุดท้ายได้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยน้องโอปอก็ทะลุเข้ารอบ 20 คนสุดท้ายนะครับ ซึ่งเป็นท็อป 5 ของเอเชียด้วยนะครับ ก่อนที่จะทะลุเข้ารอบ 8 คนสุดท้ายนะครับ แล้วก็จะมีการคัดเหลือทวีปละ 1 คนนะครับ เพื่อเข้ารอบตอบคำถามหลังจากนั้นน้องโอปอก็ทำได้ดีนะครับ จนทะลุเข้ารอบ 4 คนสุดท้ายนะครับ โดยรอบ 4 คนสุดท้ายเนี่ยน้องโอปอได้คำถามที่ว่า การเดินทางครั้งนี้สอนคุณอย่างไรเกี่ยวกับความจริง และความรับผิดชอบส่วนบุคคล ในการกำหนดเรื่องราวที่ถูกเล่าขาน ซึ่งน้องโอปอก็ตอบคำถามได้ดีนะครับ โดยน้องโอปอตอบว่าขอบคุณสำหรับคำถามนี้ค่ะและการได้มายืนอยู่ตรงนี้ถือเป็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของโอปอเลยค่ะ สิ่งหนึ่งที่โอปอได้เรียนรู้จากการอยู่บนเวที Miss World ก็คือ ความรับผิดชอบต่อการที่ความจริงจะถูกถ่ายทอดออกไปอย่างไร และสิ่งที่สำคัญที่สุดที่โอปอรวมถึงผู้เข้าประกวดทุกคน รวมถึงทุกคนในห้องนี้สามารถทำได้ ก็คือการที่เป็นบุคคลต้นแบบที่คนรอบตัวสามารถยึดเป็นแบบอย่างได้ โอปอเชื่อเสมอว่าไม่ว่าเราจะเป็นใครจะอายุเท่าไหร่ หรือมีบทบาทหน้าที่ใด ในชีวิตยังไงก็ต้องมีใครสักคนหนึ่งที่มองขึ้นมาหาเรา อาจเป็นเด็กเล็กคนรอบตัว หรือแม้แต่พ่อแม่ของเราเอง และวิธีที่ดีที่สุดในการนำทางคนเหล่านี้ ก็คือการเป็นผู้นำผ่านความอ่อนโยน และการกระทำของเราเองเพราะการกระทำของเรานั้นเสียงดังกว่าคำพูดเสมอ นั่นคือสิ่งที่ดีที่เราสามารถมอบให้กับคนรอบข้างและกับโลกใบนี้ ขอบคุณมากค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดี และอย่าลืมว่าจงมั่นคงและใช้การกระทำเป็นเสียงดังกว่าคำพูดค่ะ ซึ่งการตอบคำถามของน้องโอปอเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นการตอบคำถามที่ดีเยี่ยมเลยนะครับ สามารถสร้างความประทับใจให้กับคนทั้งโลกได้เลยหลังจากนั้นน้องโอปอก็ไม่ทำให้คนไทยผิดหวังนะครับ ก็สามารถคว้ามงกุฎมิสเวิลด์มาครองได้สำเร็จนะครับ และถือว่าเป็นคนไทยคนแรกที่สามารถสร้างประวัติศาสตร์คว้ามงกุฎนี้มาครองได้นะครับ ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลที่ผมกล่าวไปนี่เอง ก็ได้มีชาวอาเซียนหลายคนนะครับ เข้ามาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับอย่างชาวอาเซียนคนแรกเนี่ยได้เข้ามาบอกว่าขอแสดงความยินดีกับประเทศไทย เป็นเกียรติอย่างยิ่งสำหรับเราในฐานะหนึ่งคนจากเอเชีย เราภูมิใจในตัวคุณมาก ขอให้คุณยังคงเปล่งประกายต่อไปนะ จากฟิลิปปินส์ ความคิดเห็นต่อมานะครับ เธอคือความภูมิใจของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ชาวอาเซียนคว้าชัยชนะมาแล้ว 4 ครั้งจากการประกวดบิ๊กซิก หลังจากนั้นก็มีคนเข้ามาตอบด้วยนะครับว่าภูมิใจเช่นกัน พี่น้องชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ความคิดเห็นต่อมานะครับ ขอแสดงความยินดีกับประเทศไทยที่สามารถคว้ามงกุฎมิสเวิลด์ 2025 มาได้สำเร็จ ความคิดเห็นต่อมาเป็นคนฟิลิปปินส์นะครับ เข้ามาบอกว่าขอแสดงความยินดีกับโอปอสมควรอย่างยิ่งที่เธอได้ ความคิดเห็นต่อมานะครับ ยินดีด้วยไทยแลนด์ โอปอสมควรชนะจากเวียดนาม ความคิดเห็นต่อมานะครับ ขอแสดงความยินดีกับประเทศไทย ความคิดเห็นต่อมานะครับ ขอแสดงความยินดีกับ Miss World 2025 จากประเทศไทย ผู้เป็นตัวแทนแห่งความสง่างามและสติปัญญา ความเข้มแข็งอย่างแท้จริง ชัยชนะของคุณไม่ใช่แค่ความสำเร็จส่วนตัวเท่านั้น แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้หญิงทั่วโลก ขอให้การครองตำแหน่งของคุณ เต็มไปด้วยจุดมุ่งหมาย พลังงานเชิงบวก และช่วงเวลาที่น่าจดจำส่งกอดอุ่นๆจากอินโดนีเซีย ความคิดเห็นต่อมาก็ยังเป็นคนอินโดนีเซียนะครับ โดยเขามาบอกว่าขอแสดงความยินดีกับประเทศไทย สมควรที่ได้รับสิ่งนี้ ความคิดเห็นต่อมานะครับ ว้าว เธอสวยมาก มิสไทยแลนด์ คุณคู่ควรกับมงกุฎนี้อย่างแท้จริง ขอแสดงความยินดี และขอให้คุณสนุกกับช่วงเวลาที่ครองตำแหน่ง ความคิดเห็นต่อมานะครับ เธอคือความภูมิใจของเมืองไทย ความคิดเห็นต่อมานะครับ ขอแสดงความยินดีกับประเทศไทยจากเวียดนาม เธอคู่ควรกับมงกุฎสีฟ้าอันทรงเกียรตินี้อย่างแท้จริง ความคิดเห็นต่อมานะครับ ขอแสดงความยินดีกับประเทศไทย ความคิดเห็นต่อมาความคิดเห็นนี้ดูแตกต่างจากคนอื่นออกไปนะครับโดยเข้ามาบอกว่าประเทศไทยโกงอีกแล้วเหรอเหมือนกับตอนซีเกมเลยความคิดเห็นต่อมานะครับถึงตอนนี้ฉันยังคงภูมิใจกับฟิลิปปินส์ที่สามารถเข้ารอบ 8 คนสุดท้ายได้สำเร็จแต่ฉันก็ขอแสดงความยินดีกับไทยแลนด์ด้วยนะที่คว้ามงกุฎมิสเวิลด์ 2025 ได้ขอบคุณมิสฟิลิปปินส์ที่ทำให้คนทั้งประเทศหัวใจเต้นแรง ความคิดเห็นต่อมานะครับขอแสดงความยินดีกับประเทศไทยจากเวียดนามครับนี่ก็คือความคิดเห็นบางส่วนนะครับของชาวอาเซียนที่เขาได้รับทราบข่าวว่าน้องโอปอลสุชาตา นางงามจากประเทศไทยเราเนี่ยได้เป็นผู้คว้าตำแหน่ง Miss World 2025 มาครองได้อย่างสง่างามนะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยผมก็คิดว่าชัยชนะของน้องโอปอลเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่มงกุฎหนึ่งบนเวทีนางงามนะครับแต่เป็นเหมือนภาพสะท้อนความพยายามและความอดทนในการยืนหยัดในตัวตนของน้องโอปอเองนะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็อาจเป็นแรงบันดาลใจให้กับหลายๆคนทั่วทั้งประเทศไทยหรือกับทั่วโลกได้เลยนะครับและวันนี้เองเนี่ยก็เป็นวันที่คนทั่วโลกเนี่ยต่างหันมามองประเทศไทยผ่านรอยยิ้มและคำตอบอันทรงพลังของน้องโอปอนะครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องราวนี้ใครดูการประกวดอยู่แล้วหัวใจจะวายเหมือนผมบ้างครับก็สามารถเข้ามาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ได้นะครับก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง sfnews ของเราด้วยนะครับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ